CSiteFocus เช้านี้ค่ะ ลงใต้กันหน่อยนะคะ ไปดูเรื่องความเดือดร้อนของเกษตรกรที่เลี้ยงสาคูค่ะ จุดหนึ่งมีภาพนะคะ อยู่ในพื้นที่บ้านท่ายูง ตำบลตะแพน อำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุงนะคะ เป็นภาพที่ทีมงานของเราถ่ายวิดีโอเก็บเอาไว้นะคะ คุณผู้ชมดังนั้นอยากให้ทีมงานเพย์ภาพนะคะ เป็นสถานการณ์ที่ชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อนนะคะ คุณผู้ชม เดือดร้อนเพราะว่าโควิดปิดตลาด แล้วพ่อค้าแม่ค้าที่เดิมเคยเข้าไปรับซื้อในพื้นที่ก็อาจจะไม่กล้าเข้าไปรับซื้อนะคะ จากเดิมที่เคยขายได้เลยละ สามร้อย สี่ร้อย กิโลกรัม ปัจจุบันเขาบอกแทบจะขายไม่ได้เลยเนี่ยค่ะ ที่เห็นดิ้นดุกๆเนี้ยค่ะ ด้วงสาคูค่ะคุณผู้ชมคะ เกษตรกรที่นั่นเขาก็เลยหันมาขายด้วงสาคูให้กับคนในชุมชน ผ่านทางช่องทางออนไลน์ เพราะว่าตลาดสดทั่วไปมันปิดกันแล้วนะคะ บางส่วนก็ขายได้ แต่ว่าบางส่วนถ้าขายไม่ได้เนี่ยค่ะ ก็จะปล่อยให้ด้วงสาคูนั้นโตเต็มวัย ถ้ามันเกิน ห้าสิบ วัน ปล่อยให้โตเต็มวัยเพื่อขายให้กับคนที่จะรับซื้อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ค่ะ
ผมว่าตรงนี้ก็ ผมก็ใกล้ไม่ได้เลยครับ บ่อยแต่ก่อนผมก็คือได้วันหนึ่งสามสิบโล ตอนนี้ วันหนึ่งผมไม่ได้สักโลก็มีครับ แต่ว่าใกล้ดวงรถไม่ได้ ผมก็ว่า ทำแม่ปั้นต่อพอแม่ปั้นมันก็ตอนนี้ ตลาดมันก็ต้องการอยู่นะครับ ผมก็จะทำต่อไปทำเรื่อยๆ แต่เมื่อหมดโควิดอะไรผมก็คิดว่าลูกค้ามันก็กลับมาเหมือนเดิม
ตอนนี้นะครับถ้าว่ายังไม่ไกลเกินเนี่ยเราก็สามารถยังไปส่งได้ใช้รถมอเตอร์ไซค์ไปส่ง สักแป๊บเนี่ยก็กลับ
ค่ะ
โดยที่เราไม่ได้ไป อยู่ในนานๆนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เราก็จะต้องเป็นคนเฝ้าระวังตัวเองเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวัง คนข้างเคียงด้วยตอนนี้ปรึกษาอยู่กับลูกชายว่าซื้อหม้ออบลมร้อนมาจาก ลูกเพราะว่าบางทีถ้าว่าใช้ตัวนี้ได้เนี่ยเราก็สามารถที่อบ กับเป็ด ตุ้งเป็ด ลงได้นะครับสามารถที่ตุ้ง ค่ายทางออนไลน์ลูกออนไลน์ได้
ทางคุณจุฬาลักษณ์ เขียวดำนะคะ เครือข่ายเกษตรกรเลี้ยงด้วงสาคู ปักหมุดเรื่องนี้มากับแอปพลิเคชัน C-Size นะคะ เล่าว่าการเลี้ยงด้วงสาคูนั้นถือเป็นอาชีพหนึ่งที่นิยมเลี้ยงกันจำนวนมากในพื้นที่จังหวัดพัทลุง ที่บอกว่านิยมเลี้ยงนะคะ คุณผู้ชมเพราะว่าจุดนั้นมีแหล่งอาหารของด้วงสาคูก็คือต้นสาคูนี่แหละค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นวัตถุดิบและพืชที่เติบโตได้ดีในจังหวัดพัทลุง แต่เขาเลี้ยงกันอย่างไรชมภาพค่ะ
ของการเลี้ยงด้วง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าขั้นตอนการ ผสมอาหารนั้นก็จะเป็นยังไงบ้าง ค่ะ นี่นะแป้กำลังทำอะไรอยู่คะนี่
กำลัง ทำปัวตัวดวงครับ
อ๋อค่ะ ขั้นตอนมีอะไรบ้าง
ขั้นตอนก็คือตอนแรกก็คือใช้น้ำต้องกั้นก่อนครับ
ค่ะ
ใช้น้ำต้องกั้นอ่า เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ ใช้ อาหารนะครับ ขายอาหารหนึ่งโจก อาหารหมูอาหารวัว
อืม
ได้นะครับหนึ่งโจก
ค่ะ
ใช้เวลาสัก สองถึงสามนาที
ค่ะ
ในการถ้าไออาหารเนี่ยมันอ่าก็เรียกว่า อิ่มน้ำอิ่มอิ่มตัว ต้องใช้อ่า อ่าซาคูที่บดแล้วเนี่ย
ค่ะ
อาต้อง อาต้องกรานี่นะครับ
ค่ะ
ใหญ่ใช้ต้องกรา
ช่องตากราตัวนึ่งกะละมังนะคะ
ตัวนึงก็นึงกระมัง
คุณลุงบอกว่าพอผสมเสร็จแล้วต้องนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใส่ลงไปจากนั้นปิดฝาแต่ว่าต้องปิดแบบมีช่องระบายอากาศเล็กๆปล่อยเอาไว้ด้วยนะคะเพาะไว้ประมาณสัก สี่สิบห้า วันก็จะได้ด้วงสาคูตามขนาดที่ตลาดต้องการแต่ว่าจากผลกระทบในครั้งนี้ค่ะทางเครือข่ายเกษตรกรที่เลี้ยงด้วงสาคูที่นั่นเขาบอกเดี๋ยวเปลี่ยนแผนต้องปรับตัวกันซะหน่อยกำลังจะเตรียมซื้ออุปกรณ์แช่เย็นนะคะเพื่อที่จะยืดเวลาในการเก็บรักษาด้วงสาคูเอาไว้เพราะบางทีออกมาเยอะพร้อมๆกันเนี่ยส่งขายไม่ทันมาเจอโควิด สิบเก้า ปิดตลาดอีกโอ้โหนะคะได้รับผลกระทบซ้ำสองค่ะคุณธีรเดชคุณวันวิสาคะสิ่งนี้เกษตรกรเขาบอกปรับตัวอยู่ตลอดเวลาคือขายออนไลน์มันเป็นช่องทางก็จริงอะนะคะแต่มันต้องมีอุปกรณ์เสริมนะ
ครับ เออ
ตู้เย็นอันนี้ก็สำคัญแช่ไว้เย็นๆฟรีซเอาไว้แล้วส่งขายได้ไกลมากขึ้นอันนี้น่าจะเป็นผลดีในระยะยาวด้วยนะคะ
จริงๆเป็นอาหารขึ้นชื่อมากค่อนข้างมีราคามาก
ขึ้นชื่อ เป็นไงคะทั้งอวบทั้งอ้วนทั้งมัน
โอ้มันกระทบกับโควิดนี่เอง
<laughs> ค่ะ
นะฮะขอบคุณมากนะครับ